สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่งานประกวดโคพันเนื้อนะครับที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมก็ เดินเที่ยวชมงานเหมือนพี่น้องทั่วไปแล้วครับแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ฝากพี่น้อง FC นะครับ แต่ทีนี้ผมมาเจอซุ้มของ Beefmaster อีกซุ้มหนึ่งนะฮะซุ้มนี้ มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าเดินทางมาไกลมากพี่น้องนะครับมาจากภาคใต้เลยจังหวัดระนองนะครับ แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกเป็นข่าวโด่งดังเลยนะฮะวันนี้ผมมาเจอกับเจ้าตัวแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปคุยสอบถามสัมภาษณ์ดูหน่อยว่าไอ้ที่เป็นข่าวเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เดี๋ยวพาพี่น้องชมวัวที่มาจากทางภาคใต้ที่มาร่วมสนุกในงานวันนี้เนี่ยว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวไปคุยกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผม ชื่อเตะครับ
ครับ
ครับผมอยู่ที่ระนองครับอำเภอกาบบุรีครับ
ครับ ฟาร์มชื่ออะไรครับชื่อฟาร์ม
ณัชชาฟาร์มครับ
ณัชชาฟาร์มแบรนด์
ครับผม แบรนด์เป็น NC ครับ
NC
ครับ แล้วก็มีสายฟ้าอยู่ข้างล่าง
อ๋อ NC แล้วก็สายฟ้าข้างล่างนะครับ
ครับผม
ถ้าเห็นแบรนด์นี้แสดงว่าเป็นของแท้มาจากภาคใต้แน่นอน
ครับผมระนองครับ
ครับที่ฟาร์ม เลี้ยงสายพันธุ์ Beefmaster นี่มานานหรือยังครับ
อ๋อระยะหนึ่งแล้วครับ
ระยะหนึ่งแล้ว
ครับผม
นะครับ ปัจจุบันนี้ก็คือแบบพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ครับที่ฟาร์มปัจจุบันนี้มีวัวเยอะไหมเผื่อพี่น้องชาวใต้อยากขึ้นมาชมบ้างอะครับ
มี หลายตัวครับ
หลายตัวมีทั้ง
ครับผม มีทั้งบีฟมีทั้งบราห์มันครับ
ครับ
ลูกผสมครับ
ลูกผสมแล้วก็พันธุ์แท้มีหมดเลย
ครับ แล้วก็พันธุ์แท้ครับ
ครับครับ ถามนิดนึงครับ โซนทางจังหวัดภาคใต้เนี่ยความนิยมในการเลี้ยงวัวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
น่าจะนิยมสายเนื้อมากกว่าครับ
นิยมสายเนื้อมากกว่าครับก็
ครับผม
หมายถึงว่าประชากรวัวทางนู้นเนี่ยเยอะไหมครับหนาแน่นไหม
ก็ ความหนาแน่นไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ครับ
ครับครับ
อยู่ที่ความชอบนะครับ ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เชิงธุรกิจสักเท่าไหร่
ครับ อ๋อแบบเลี้ยงบ้านๆก็
เลี้ยงบ้านๆครับ
เวลาว่างบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ประมาณนี้บ้านละ
ครับผม
2-3 ตัว4 ตัว 5 ตัว
ใช่ครับผม
เป็นวัวเนื้อทั่วไป
ใช่ครับผม
ครับ แล้วอ๋อลืมไปครับ ช่องทางการติดต่อฟาร์มติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ติดต่อได้ที่ณัชชาฟาร์มเลยครับ
ครับ
ครับผม
เบอร์โทรครับ
0909864918 ครับผม
ครับผมณัชชาฟาร์มมีทั้งบราห์มันมีทั้ง
ครับผม
Beefmaster นะครับสำหรับพี่น้องชาวใต้ที่
ครับผม
อยู่ใกล้นะครับไม่อยากเดินทางขึ้นมาทางภาคกลางภาคเหนือก็แวะที่ระนองได้เลย
ครับผม
ครับ นิดเดียว
ครับ
ประเด็นที่เป็นข่าวดังอยู่ตอนนี้คืออะไรฮะ
คือเมื่อวานผมพาวัวไปอาบน้ำครับ
ที่ไหน
ที่เขาจัดให้อาบน้ำนี่แหละครับ แล้ว ฟอกสบู่เรียบร้อย น้ำไม่ไหลครับ
อ๋อ
ผมก็เลยพาไปคาแคร์ครับผม
<laughs> แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นเป็นข่าวดัง
เป็นข่าวดังเลย
ครับผม
<laughs> นะครับ เป็นข่าวดังเลยเพราะว่า เอ๊ะ อยู่ดีๆทำไมเอาวัวไปอาบน้ำที่คาแคร์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมีนักข่าวได้มาตามถามไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ยังเลยครับยังเลยครับ
ยังใช่ไหมนะแต่ว่าเ
แต่มีเจ้าของคาแคร์ทักมาหาน้องชายครับ
ขาเอาคลิปไปเป็นข่าวเรียบร้อย
ครับผม
ครับ ไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจให้เป็นข่าวไม่ได้จะโปรโมตตัวเองใช่ไหมแต่ว่าเอิญว่าน้ำมันไม่ไหลจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับผม น้ำมันไม่ไหลครับผม
ก็เลยไปพึ่งคาแคร์
ครับผม
โอเคเอาละครับ เดี๋ยวผมให้พาชมวัวที่วันนี้เอามาร่วมสนุกหน่อยครับผม
ครับผม
ครับ เริ่มจากตัวไหนดีครับ
เริ่มจากตัวแรกเลยครับ
ตัวนี้
ครับ
ครับ สายพันธุ์ครับผม
เป็นลูกผสม Beefmaster ครับ
ครับ
ครับเป็น C2 ครับ
ครับ อย่างนี้เนี่ยพ่อเป็นใครครับเนี่ย
พ่อเป็น Empire ครับตัวนี้
อ๋อ ครับ
ครับผม
เกิดจากแม่ C1
ใช่ครับเกิดจากแม่ C1 ครับ
เกิดจากแม่ C1 ครับผม โอ้ สวยนะครับ วัวชาวใต้นี่ก็สวยเหมือนกันเนาะ เนี่ยครับ ตัวถัดมาครับผมเป็นตัวผู้ใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็น เลือดร้อยครับ
อ๋อ พันธุ์แท้ครับผม แต่เป็นเพศผู้เนาะ
พันธุ์แท้ครับ
ครับ ครับ ตัวนี้ก็เอามาประกวดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม อันนี้เป็นแม่นำเข้าครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
14 เดือนครับผม
14 เดือนพี่น้องนะฮะเกิดจากพ่อตัวไหนครับตัวนี้
ครับ พ่อ
บ๊อบบ้า507
บ๊อบบ้าครับ
อ๋อ พ่อพันธุ์ชื่อดังเลยนะครับ
บ๊อบบ้า 507ครับผม
บับบ้า 507 อายุ 14 เดือนนะครับ
ครับผม
นี่ หวังไว้เล็กๆไหม หรือว่าหวังใหญ่เลย
ไม่ได้หวังอะไรมากครับแค่มาร่วมสนุกครับผม
ไม่ได้หวังแค่มาร่วมสนุก ครับ ตัวถัดมาก็เป็น C2 ใช่ไหมฮะ เนี่ยครับ ลูกผสมนะ ตัวนั้นก็ C2
42 2ตัวนี้ตัวนี้พันแท้
นะครับ
ตัวนี้พันธุ์แท้ครับ
ตัวซ้ายมือนี่ซ้ายมือสุดที่หันหลังมานี่คือพันธุ์แท้
ครับผมเป็นพันธุ์แท้ครับ ครับผม
ครับครับ เนี่ยฮะก็เป็นกำลังใจให้RS ใช่ไหมครับ หรือ NC
ครับ ทั้ง RS เป็นของน้องชายครับ
มาอ๋อมาคู่กันเลย
ครับผม
อ๋อ RS แล้วก็ NC
อยู่ที่จังหวัดชุมพรครับ
ครับเอาละครับ ฝาก เป็นภาษาใต้นะฮะ เชิญชวนพี่น้องชาวใต้ แล้วก็ ให้มาเยี่ยมชมที่ฟาร์มเราหน่อยครับ
อ๋อขอฝากฟาร์มเล็กๆไว้ด้วยนะครับแล้วก็ มา
ก็มีฟาร์มอยู่ที่ชุมพรครับนุ่งทรัพย์ฟาร์มอยู่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับผม
ครับ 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 ขอเป็นภาษาใต้หน่อย
ต้อง มอสดีกว่า
ไม่ได้เลย
อ๋อ ให้เพื่อนๆมาเลี้ยง Beefmaster ครับ
อืม
เผื่อรวมสนุกกัน
อืม
ครับผม
เพราะอะไรถึงเชิญมาเลี้ยง
เพราะว่า
ครับ
Beefmaster นี่เป็นสายเนื้อครับผม
อืม
สายเนื้อ
ครับ
ครับเผื่อที่เราจะได้พัฒนามาสู้กับภาคกลางมั้งครับ
เออ
ให้ภาคกลางได้รู้ว่าของเราก็มีดีครับ
นี่ต้องอย่างนี้นะครับเอาละครับฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับ
090 ครับ
ครับ
9864918 ครับผม
ครับผม NC แล้วก็ RS
ครับผม
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผม
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับนั่นก็คือเสียงจาก พี่น้องชาวใต้นะครับ ที่วันนี้เอา Beefmaster มาร่วมสนุกที่งานที่ด่านช้างนะครับ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จประสบความสำเร็จนะครับพูดจาภาษาวัวเป็นกำลังใจให้ครับผม ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ